วันนี้มีแบบประสบการณ์ใหม่ๆ มาเล่าให้ฟัง แบบไม่เคยเป็นมาก่อนเลยในชีวิต ที่แบบกินชาไข่มุกแล้วแบบมันเป็น feel แบบเนี้ย คือวันเนี้ยเราได้ไปสั่งชาไข่มุก นมสดน้ำผึ้ง แล้วทีนี้พนักงานก็ทำมาให้เราปุ๊บ แล้วก็ดูดคำหนึ่งก็ไม่เป็นอะไร พอคำที่สองแค่นั้นแหละ ไม่รู้ว่าร่างกายเรามันเป็นอะไร พอดูดเข้าไปครั้งที่สองอ่ะ น้ำมันไม่ลงคอ แล้วมันไม่มีอะไรแบบติดคอด้วยนะ น้ำน่ะ มันดันขึ้นจมูกอ่ะ ขึ้นจมูกแล้วหลังจากนั้นเรา control อะไรไม่ได้เลย แล้วหลังจากนั้นก็แบบ ดูดปุ๊บแล้วมันแบบเหมือน control ไม่ได้แล้วมัน control ปาก control อะไรไม่ได้ ทั้งๆที่เราก็อยากจะ control ว่าให้หยุดดูดนะ แต่มัน control ไม่ได้ หลังจากนั้น น้ำก็ไหลออกจากจมูก ไหลออกจากปาก แบบพุ่งเต็มโต๊ะอาหารเลย และตอนที่เกิดเหตุการณ์นั้นน่ะ มันเหมือนกับ ถ้าคนอื่นเห็นก็เหมือนกับจะตลกนะ แต่ว่าถ้าคนเป็นกับตัวตัวเองจริงๆนะอยากจะบอกว่ามันโคตรทรมาน มันเหมือนกับเราแบบกำลังจะตายอ่ะ มันหายใจไม่ออก มัน control ร่างกายตัวเองไม่ได้ คือเหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์แรกแบบ ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยตั้งแต่เกิดมาเป็นครั้งแรกในชีวิต ที่กินชาไข่มุกเกือบตุย นี่แหละเนาะเขาก็เลยบอกว่าคนเราจะตายวันไหนก็ไม่รู้ ขนาดฉันกินชาไข่มุกเฉยๆก็ยังเกือบจะตาย